เย้สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง Supersamart Channel ครับผมกับช่วงลูกเสือสามารถครับพบกับผมเช่นเดิมครับสามารถสว่างแจ้งครับ
สามารถใช้นอก
PS ครับผมและ
อธิพงศ์สุวัฒนโรจน์ครับหรือพี่น้องนี่เองนะครับ
โอเคครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆที่จะทำให้ทุกท่านได้เห็นเรื่องของทักษะลูกเสือวันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับ
สัญญากันไว้เมื่อ EP ก่อนหน้านี้ที่เราทำโต๊ะชาวป่าวันนี้เราจะมาทำหอคอย PYRAMID 4 เสาครับผม
หอคอย PYRAMID 4 เสา
แต่จะบอกว่ามันก็ยังเป็นโมเดลอยู่นะ
เป็นโมเดลอยู่
เพราะว่าของจริงนี่มันจะประมาณตึก2ชั้น
ประมาณตึก2ชั้นโอ้โห
นะแต่วันนี้เราย่อส่วนลงมา
โอ้โห
เหลือประมาณ5 เมตรเท่านั้น
5 เมตรโอเคแต่พี่น้องครับ
ครับผม
เมื่อสร้างโมเดลทางลูกเสือเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามันต้องมีความแข็งแรง
ครับผม
มีความมั่นคงเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะขอ
ครับผม
challenge หน่อยดีกว่า
ยังไงดี
ผมอยากให้ PYRAMID สี่เสาเนี่ยหอคอยสี่เสาพี่น้องสร้างขึ้นมาเนี่ยอยากให้ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้2คน
สองคนเลย
2คน
โอ้โห
ทีมงานผมคุณอย่างนี้ คุณอย่างนี้ก็มีอย่างนี้ก็มีเดี๋ยวคุณน้องเลือกแล้วกันว่าจะเอา2คนไหน
ได้เลย
นะครับ
สองท่าน สร้างเสร็จแล้วสองท่านขึ้นไปยืนข้างบนได้เลย
เพราะฉะนั้นเสร็จปั๊บก่อนที่เราจะไปลงมือทำเนี่ยอยากให้พี่น้องพาไปดูอุปกรณ์ก่อนว่าวันนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเงื่อนเชือกอะไรบ้างที่ต้องใช้
แต่ที่แน่ๆมีแค่สองอย่างเท่านั้นไม้กับเชือกแค่นั้นเองแต่ว่าจะใช้ขนาดไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม้กับเชือกง่ายมาก โอเคครับทุกคนพร้อมแล้วยังครับถ้าพร้อมแล้วไป
ถ้าพร้อมแล้ว
ชมกันได้เลยครับตามมาเลยครับ
ไป
โอเคครับทุกท่านครับตอนนี้ผมแอบไปหยิบโมเดลมาแล้วนะที่พี่น้องจะทำพี่น้องครับวันนี้เป็นโมเดลจำลอง
ครับผม ครับผม อันนี้เป็นโมเดลที่ย่อส่วนมาให้เหลือแค่ฟุตเดียว แต่ของจริงเราพอทำแล้วจะสูงประมาณ3 เมตร
3 ถึง 5 เมตรประมาณนั้นโอเค
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นะครับแต่ว่าเพราะนั้นผมอยากให้คุณน้องแนะนำว่าวันนี้เราใช้เงื่อนเชือกอะไรบ้างในการทำ
ครับผม โอ้เงื่อนจริงๆมันเหมือนกับคราวที่แล้วเลยนะมีกะลาสีเรือครับ
กระสีเรือเพิ่ม2จุดนี้นะ
สองจุดนี้กะลาสีเรือ
2 จุดนี้นะ
ครับผมที่เหลือก็จะเป็น
ต่อมา
กากบาท
กากบาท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 ใช่ไหม
ทุกจุดเลย
แล้วตรงนี้ครับพี่น้องตรงนี้เขาดึงทำอะไร
อ๋อตรงที่นั้นนั้นก็เป็นการดึงรั้งเฉยๆครับเพื่
ให้ balance ใช่ไหม
อให้มัน balance กัน
นะครับเพราะนั้นอันนี้รู้แล้วนี่คือโมเดลจำลองนะเดี๋ยวเราไปดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างพี่น้องขอดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างพี่น้องทางด้านนี้ก่อนเลย
ครับ ครับผม อย่างแรกแน่นอนครับที่เรามีก็คือเชือกครับผมเชือกจะเป็นเหมือนคราวที่แล้วครับอันนี้เราเรียกว่าเชือกใยยักษ์ ใช้ในอุตสาหกรรมประมงนะครับ
อันนี้จะผูกแน่นกว่าเชือกลูกเสือปกติใช่ไหม
จะผูกแน่นกว่าเชือกที่เรา
ใช้สอนกัน
ใช้เรียนสอนลูกเสืออะไรนั้นจะแน่นกว่าโอเคครับต่อไป
โอเค ครับผมต่อมามีอะไรบ้างพี่น้อง
ไม้ยาวที่เราจะใช้เป็นโครงสร้างของฐาน
ตัวล่างนี่นะ
ตัวล่างครับตัวล่างจะเป็นไม้
นี่นะ
2.50 เมตร
2.50 เมตร
ครับผมแล้วก็จะมีไม้ที่เป็นโครงสร้างสำหรับส่วนบน
ครับ
ที่เป็นโครงสร้างส่วนบนจะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะข้างบน
ครับก็จะเป็นไม้2 เมตร
เล็กลงมา
เล็กลงมา
2.50 เมตร2 เมตร
ครับ
ต่อมา
อันนี้จะเป็น โครงสร้างที่ใช้ยึดฐาน
ยึดฐานด้านล่างนะ
ด้านล่าง ด้านล่างอันนี้เป็นไม้1 เมตร 20 เซน
1 เมตร 20 เซน
ครับผม
ต่อมาด้านบนพี่น้อง
ต่อไปด้านบนนะครับรวมถึงระแนงตรงนี้จะใช้ไม้1 เมตร
1 เมตรในการทำ
ครับผม
โอ้โห นี่นะชุดนี้นะเพราะนั้น
ชุดนี้ครับ
วัสดุอุปกรณ์ชุดนี้วันนี้ผม challenge อย่างเดียวคือให้คนขึ้นไปอยู่บนนี้ได้2 คน
2 คน
โอ้โหสบายๆใครก็ได้2 คน
อยู่ได้แน่นอน
โอเคครับผม
อาจารย์เอกกับผมก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับจะมีขั้นตอนการทำยังไงให้ได้โมเดลขึ้นมาวันนี้ผม
ครับ
challenge เรื่องของน้ำหนักนะน้ำหนักคนที่ขึ้นไปนะคุณน้อง
ครับผม
ต้องแข็งแรงทนทานโอเคพร้อมหรือยังครับคุณน้อง
ทนทานแข็งแรงใช้งานได้เหมือนกันครับผม
โอเคครับคุณน้องครับได้ข่าวว่าวันนี้เรามีทีมงานมาช่วยด้วย
มีครับ
นะครับผมโอเค
ก็จะเป็นพี่เลี้ยงของพวกเรานี่แหละนะครับที่เป็นลูกเสือ
มาเลยครับมาเลยครับมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาด้วยมาด้วยโอเคมาเลยมาเลยโอเคแนะนำกันเลยมาเลย เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันหน่อยครับเป็นใครมาจากไหนบ้าง เข้ามาชิดนิดนึงโอเค แนะนำตัวครับท่านแรกครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อชัยนะครับ
พี่เลี้ยงลูกเสือรุ่นที่
32ครับ
โอ้
32พี่น้องเท่าไหร่นะ
32 14
ผม16 32นะครับนี่ต่อมาครับต่อมาครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเซฟครับพี่เลี้ยงรุ่น33ครับ
3
พี่เลี้ยงรุ่น33ครับ32 33นะครับโอเคครับเซฟครับผมต่อมาครับ
สวัสดีครับแอลรุ่น25ครับ
L 25นะครับ ทั้งหมดนี้รวมทั้งผมด้วยนะครับวันนี้เรามาช่วยกันสร้างโมเดลครับที่เรียกว่า
ใช่รวมทั้งเราด้วย หอคอย PYRAMID 4 เสาครับผม
พร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปลุยครับไปครับผม
ไปลุยเลย เย
เย้ลุยเลยครับผม้มา
เอาละครับ เรือต้มเราจะเหมือนกับคล้ายๆกับโต๊ะชาวป่าครับ
โอเค
เราก็ต้องเริ่มจากผูกกะลาสีเรือ ในจุดที่เป็นฐานก่อน นะครับตอนนี้เราจะจับปลายให้เสมอกันนะครับ
เชิญครับ
แล้วเราก็ผูกเงื่อนกะลาสีเรือครับทีนี้แท็กติกนิดนึง
อืม
เพราะตรงนี้มันเป็นฐานจุดโคนเลยสำคัญครับโคนจะต้องเท่ากันเดะครับ
อืม อืมอืม อืม
โคนจะต้องเท่ากันครับลองดูโคนให้เท่ากัน
อืม โอเค
เอาละครับ
ได้อยู่นะ
พอโคนเท่ากันแล้ว
โอเค
ตรงหัวนี้ผูกได้เลยโอเค
เริ่มต้นนี้อะไรครับคุณน้อง
นะ อันนี้ก็เริ่มต้นด้วยตะกรุดเบ็ดแล้วก็แต่งงานเชือกเหมือนกันครับนี่แหละครับ
ตะกรุดเบ็ดนะแล้วก็ แต่งงานครับ
แล้วก็พันไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ถ้าทีมงานเหลือเนี่ยเราอาจจะแบ่งมาผูกส่วนบนได้นะเอางี้เดี๋ยวผมผูกส่วนบนแล้วกันจะได้เร็วเนาะ
ได้ โอเคได้ โอเค เดี๋ยวพี่เอาช่วยส่วนบนกับพี่น้องก็ได้โอเค
ครับผม เอาละครับ
ผมจะทำเยอะไม่ได้เดี๋ยวผมหอบ
มาดูส่วนบนครับ
ส่วนบนครับ
ทีนี้ส่วนบนเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นปลายเนี่ยจะต้องสอดขึ้นด้านบน
อืม
เพราะนั้นจุดสำคัญจะอยู่ที่ปลายครับปลายจะต้องเท่ากัน
อืม
เพราะนั้นเราก็เรียงเอาโคนไปเป็นจุดผูก
โอเค
เรามาดูปลายให้เท่ากันครับ
โอเค
ทีนี้พอดูปลายเท่ากันแล้วทีนี้รวบได้เลยครับ
ตอนนี้พี่น้องทำตัวนี้อยู่นะข้างบนนี้นะ
ส่วนให้เป็นส่วนบน
ตัวบนนะตัวบนนะโอเคอันนี้ทำเป็นสองล่างนี่นะนี่ตัวล่าง อันนี้ครับโอเค
เนื่องจากตรงนี้ จะมีคนขึ้นไปยืนจริงๆ
โอเค
เพราะฉะนั้นการผูกก็ต้อง
แน่นหนาหน่อย
แน่นแน่นหนาครับเพราะว่าเราจะใช้งานจริงนะครับ
โอเค โอเคครับผมมาแล้วตรงนี้ โอเค ขึ้นด้วยตะกรุดเบ็ดนะครับแล้วก็พันไม้เนาะแล้วก็เป็นกะลาสีใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคต้องสำคัญครับการเรียงเชือก
เรียงครับต้องเรียงครับ เพราะยิ่งเรียงดีมันยิ่งอยู่ แน่นหนานะครับ
นี่เหมือนกัน ตอนนี้กำลังขัดเชือกอยู่ครับตอนนี้นี่ น้องชายตอนนี้กำลังทำอะไรครับน้องชายครับตอนนี้
อันนี้จะอยู่ช่วงตอน ขัดเชือกครับ
ขัดเชือกใช่ไหมครับตัวนี้
เพื่อให้
โอเค
ต้องบิดตรงนี้
ความหนาแน่นครับ
มีเทคนิคไหมครับในการที่ขัดเชือกได้ง่ายดูน้องเซฟกำลังทำนี้เห็นไหม
อันนี้คือไม้มันจะทับกันครับเราได้จะต้องยกไม้
ต้องยกเชือกก่อนอ๋อโอเคโอเคต้องช่วยยกไว้ใช่ไหมน้องเซฟครับโอเค
ถ้าไม้ออกแล้วก็สอดเชือกได้ง่ายครับผม
โอเค ระวังข้อควรระวังมีอะไรไหมครับ
ก็ระวังมือหนีบครับผม
โอเค
ระวังหนีบมือครับไม่ใช่มือ
อันนี้ สำคัญมากสำคัญมาก อันนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
อันนี้กำลังต่อเชือก
ต่อเชือกใช้เงื่อนอะไรครับ เป็นประมงใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค ใช้ในการบองเชือกที่มีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อเชือกใช้ประมงต่อของพี่น้องถึงช่วงไหนครับตอนนี้กำลังขัดเชือกนะครับ
ตอนนี้หักคอไก่แล้วครับ
โอ้มาแล้วครับ
พันกี่รอบก็แล้วแต่เชือกครับแต่ในการหักคอไก่ก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 รอบ
โอเคครับ โอ้โหใช้ได้เลยครับตัวนี้ ดึงนี่สุดตัวเลยครับ
ครับ
เป็นไงครับตัวนี้โอ้โห
ตอนนี้จบชุดนี้ชุดบนแล้วเราจะต้องพักไว้ก่อน
ชุดบน อ๋อ
เพราะชุดนี้ต้องรอชุดล่างเสร็จแล้วถึงจะต่อ
ตอนนี้คือชุดบนก็คือด้านบนนี้คุณน้องถูกไหมครับตอนนี้รอไว้แล้ว
ใช่ครับ รอแล้วเดี๋ยวเราต้องทำชุดฐานให้เสร็จก่อน
โอ้โห โอ้เพราะชุดฐานนี่ไม้ดึงนี่ค่อนข้างใหญ่นะคุณน้องนะ
ครับผมมันจะใหญ่
โอ้โหไม้นี่ไม้อะไรครับคุณน้อง
อันนี้เป็นไม้สนครับ
ไม้สนเนาะ
ไม้สน
วิธีการของเรานี่ทำไงได้กว่าจะได้ไม้สนนี้มาก็คือไปดูไม้มา
คือ ไปดูไม้เป็นขนาดที่พอเหมาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาตัดตามขนาดครับหลังจากนั้นแล้วถ้าจะให้มันอยู่ทนเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะต้องมีการทาสี ทาสีครับทีนี้สีเวลาจะทาปกติแล้วถ้าเรารอจนไม้มันแห้ง
ครับ
แล้วเราทาเนี่ย มันก็จะกรอบง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราทิ้งไม้ให้มันไม่แห้งจนเกินไป
อืม อืม อืมอืม
แล้วเราทาทับเลยทาสีทับเลย
อืม อืม
อันนี้มันจะอยู่ทนกว่าครับ
อืมโอ้
เพราะว่าไม้ชุดนี้จะสังเกตได้ว่าเป็นไม้ที่ทาสีแล้วก็จริงแต่ถ้าดูดีๆไม้ชุดนี้ประมาณ10 ปีแล้วครับ
โอ้โห10 ปีนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเคตอนนี้พี่ชัยเก็บเชือกไว้อยู่นะฮะครับตัวนี้โอเค
อยู่ได้นานครับ
เอาไว้ต่อใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมน้องโอเคได้ครับโอเค ตอนนี้ได้อะไรมาครับน้อง
ทีนี้ พอได้ชุดฐานแล้วเรายังไม่ตั้งนะจริงๆยังไม่ตั้งนอนก่อนครับผม
โอ้โห นอนก่อนโอเคโอเค
นอนก่อนใจเย็นทีนี้ เมื่อได้ ส่วนหัวของฐานเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราจะผูก
ตอนนี้นะจุดตอนไหนตอนนี้ตรงไหนนะ
ฐาน ตอนนี้เราถึงขั้นตอนนี้แล้วครับขั้นตอนนี้เราจะผูกฐานแล้วครับ
นี่นะ โอเคปลูกฐานนะครับ
เมื่อได้นี้แล้วเราถ่างออกครับผม
จุดนี้นะจุดนี้นะ ทางออกครับทางออกแล้ว
ถ่างออกครับ หลังจากนั้นฐานตรงนี้เราต้องการให้มันกว้างประมาณ1 เมตร 30 เซนเพราะนั้นเราจะใช้ไม้เมตร 20 เซนในการผูกครับ
เมตร 20 นะครับในการผูกโอเค
ผูกไม่ต้องเหลือปลายครับ
ระยะสูงขึ้นมานี่มีจำนวนกะไหมครับหรือว่า
มันเป็นกะครับแต่โดยปกติแล้วก็ประมาณ1 คืบ
โอเค1คืบโอเคได้
ประมาณ1 คืบนะครับโอเคครับพร้อมแล้วผูกเลยครับ
โอเค อันนี้ไม้เมตร20นะ
เมตร 20 ครับผม
โอเคไม้10ในการปลูกขึ้นต้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้
ก็เราก็จะใช้เงื่อนกากบาทแล้วครับ
โอเค
เงื่อน กากบาทขึ้นต้นก็คือใช้เงื่อนตะกรุดเบ็ด
โอเคครับผม
ในการขึ้นต้นนะครับเอาละ
ขุดเบ็ดขึ้นต้นนะครับแล้วก็ที่เขาเรียกแต่งงานกันใช่ไหม
แต่งงานเชือก
แต่งงานเชือก
แต่งงานเชือกครับโอ้ใครยังไม่มีแฟนก็มาผูกเชือกก่อนนะครับ โอเค
ไปนะเดี๋ยวไปให้หน่อย
คราวนี้จะแตกต่างกับคราวที่แล้วนะคุณน้องนะ
ครับผม
คราวแล้วทำ2คนหอบกันอยู่2คนนะ คราวนี้ก็คุณน้องๆมากนะครับน้องเซฟน้องชัยน้องแอลเนาะมาช่วยตอนนี้ครับนี่ครับแต่งงาน ความสำคัญในการผูกกากบาทครับคุณน้องครับผมเห็นน้องๆเรียงเชือกกันสวยงามเลย
ถ้าเราขึ้นต้นด้วยด้านในเวลาพันไปอีกโซนหนึ่งเราก็ต้องพันออกนอก
อ๋อ เดี๋ยวผมตรงๆนะนี่ด้านนอกใช่ไหม
นี่ด้านนอกเนี่ยเสร็จแล้วก็กระทบมาเข้าใน
ฝาด เข้าด้านในโอเค
เข้าในเข้าในเสร็จออกนอก
โอเค โอ้นี่เป็นเคล็ดลับเลยไหมครับ
จนครบจำนวนรอบแล้ว
อันนี้ประมาณรอบ4รอบใช่ไหมครับด้วยอ๋อโอเค
ประมาณ4 รอบครับอันนี้จนครบจำนวนรอบก็หลักการเดิมครับเราก็หักคอไก่
นี่ครับมานี่กันมาครับขอโค้งเมื่อกี้หน่อยครับโค้งเมื่อกี้ทำไมอ๋อโค้งมาอย่างนี้ได้ไหมครับโอเค
ครับผม เสร็จแล้วเราก็หักคอไก่
หักคอไก่ครับหลายคนบอกว่าหักคอไก่จะต้องไปเอาไก่มาไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นการขัดเชือกตัดเชือกเลยนะคุณน้องนะก็คือให้ล็อกไปเลยถูกไหมครับคุณน้อง
ใช่ ใช่คือล็อกทั้ง4 จุดที่มีการวนให้แน่นขึ้น
ผมถามนิดนึงครับคุณน้องครับตอนเริ่มต้นที่ผูกด้านบนเนี่ยจะเป็นต้องแน่นเลยไหม
ครับผม จริงๆไม่จำเป็นต้องแน่นแต่ให้ตึงไว้
ให้ตึงไว้
ให้พอตึงมือแต่ไม่ต้องถึงกับดึงแน่น
มาล็อกตรงหักคอไก่เนี่ยโหแช่งดึงเยอะไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ค่อนข้างเยอะครับ
เยอะมากครับค่อนข้างเยอะครับดึงลงนะครับอ๋อ
อย่างว่าครับการผูกแน่นมันมีหลักอยู่3 อย่างอย่างที่เคยบอก ผูกง่ายแก้ง่ายแล้วก็ต้องแน่นหนา
โอเคครับนี่มาพี่แอลครับก็เริ่มมาใช่ไหมครับตอนนี้โอ้โหมาครับนี่มาชั้นล่างแล้วนี่
นี่เหลือไปน้อยๆเหลือไปน้อย
เหมือนเดิมครับขึ้นต้นด้วย โอเคระยะห่างต้องกะให้ใกล้เคียงนะคุณน้องครับข้างบน
ต้องเท่ากันครับ
อ๋อต้องเท่ากันเลย
ต้องเท่ากันครับ
อ๋อโอเคตอนนี้ไหลลงมาตรงท่อนะครับตอนนี้
โอเคครับ
โอเคได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไปได้หน่อย
โอเค โอเคพี่แอลกำลังจะ โอเคครับอ๋อใช้เชือกในการกะระยะเลยครับโอเค
ครับ คือบางครั้งในงานลูกเสือเราก็ไม่จำเป็นต้องพกตลับเมตรเสมอไปอะครับ อย่างเชือกมาตรฐานที่เราใช้การเรียนการสอนเชือกลูกเสือเนี่ยจะยาวประมาณเมตร
ครับ
50ถึง 2 เมตรถ้าเรารู้ขนาดเชือกของเราเราก็สามารถใช้ได้ในการคาดคะเนต่างๆได้
โอเคครับผมตอนนี้พี่แอลกำลังนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นผูกกากบาทขึ้นต้นด้วยตะกรุดเบ็ดนะครับแล้วก็วนลักษณะไปกับไม้2ตัวนะครับผมถามนิดนึงครับการขึ้นตะกรุดเบ็ดเนี่ยควรขึ้นที่ไม้เล็กหรือไม้ใหญ่เป็นหลักคุณน้อง
ครับผม โดยปกติแล้วเราต้องขึ้นที่ไม้ใหญ่เป็นหลัก
อ๋อขึ้นที่ไม้ใหญ่เป็นหลัก
เพราะไม้ใหญ่เนี่ยจะเป็นไงเหมือนเป็นฐานในการยึด
เป็นฐานรับ แต่ถ้าบางกรณีก็ขึ้นไปเล็กก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมคุณน้องครับโอเค
ไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับอย่างเช่นเราผูกกับต้นไม้ใหญ่จริงๆเราไม่สามารถ
นี่พี่อาบู
ผูกอ้อมต้นไม้ใหญ่ๆสมมติสองคนออกโอบอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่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 ดันอย่างนี้เลยดันอย่างนี้ขาดันอย่างนี้เลยโอ้โห ตอนนี้
มันบิด
นะครับกำลังผูกในจุดนี้กันอยู่นะครับคุณน้องบอกว่า ต้องเล็งให้ดีครับให้เล็งให้ดีให้เกิดการ balance ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เพราะนั้นเสร็จปั๊บตอนนี้นะครับการดึงนะครับก็ดึงจุดนี้ก่อนครับจุดแรกแล้วก็มาดึงจุดนี้ต่อมานะครับ2จุดนะแต่เราจะดึงทั้งหมด4จุดเหมือนเดิมนะครับดึงทั้งหมด4จุดนะครับโอเคครับ
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวเราจะมาตีแนงส่วนบนนี้นะครับคุณน้องบอกว่าถ้าทำจากด้านล่างไปเลยง่ายกว่าแต่ถ้าบนไปเดี๋ยวต้องต่อบันไดต่ออะไรก็ไปผูกอีกก็จะยาวอีกก็ทำรหัสนี้เลยโอเคนะครับไปมาดูเลยครับเดี๋ยว ประมาณครึ่งของนะครับระแนงแล้ว นะครับแบบนี้เป็นใจครับไม่ร้อนครับแดดไม่ร้อน แดดไม่ร้อนครับ เชิญบะหมี่เรือครับ อย่าลืมนะครับขึ้นง่ายๆครับกากบาทนะครับแล้วก็หักคอไก่ นะครับแล้วก็ ไปได้เลยหักคอไก่ล็อกให้ในล็อกไปได้เลยครับตัวนี้โอ้ ไหนเยี่ยมครับ อันต่อไปโอ้ฝั่งนี้มา ที่สำคัญคือเราต้องไปเป็นทีมไหมครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ไปจะเสร็จแล้วครับ <laughs> รอต่อ
เย
เย้
้
เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้เราสร้างครบเรียบร้อยแล้วอ้าวพี่น้องเราน้องชัยไปไหนเนี่ย
ครับ นู่น <laughs> น้องชายขึ้นไปรอแล้ว
น้องชัยขึ้นไปรอแล้วครับโอ้โหแต่การทดสอบของเราได้ตกลงกันแล้วครับว่าเดี๋ยวจะมีคนที่ไปทดสอบนะครับตอนนี้ว่าต้องบอกว่าครบถ้วนถ้าเราทำบันไดเพิ่มมาต่อไว้ให้หน่อยเนาะเพราะว่าจะได้ขึ้นง่ายๆ
ก็จะได้ปีนขึ้นง่ายๆนะครับ
นะครับ โอเคนะครับมานี่เลย ที่เตรียมพี่น้องมาไปดูมา พี่วีครับพี่เป็นบริการมาช่วยดูแลน้องครับ โอ้โหใครขึ้นก่อนครับ ให้ตีมขึ้นตีขึ้นก่อนครับโอเค ตีเลยครับ พี่วีช่วยจับ
ปีนเลยจ้ะ
โอเค โอเคครับโอ้โห วีต้องส่งอันนี้ครับให้น้องเหยอะขึ้นช่องนั้นได้ไหมอาตีโอ้โห ทุกคนลื้อ คนเป็นกำลังใจให้หมดครับโอ้โห ได้ไหมครับ จับไว้เอียงไหมครับ โอ้โห
ตอนนี้นะครับ
โอ้โห หนึ่งคนแล้วครับผมโอเคตีชิดฝั่งหน้านิดนึงครับ
ตอนนี้น้องคิตตี้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่งพับเพียบเลยครับผม ตีมพร้อมไหมครับ
วิชาลูกเสือเราต้องเจอ
นั่นแหละ โอ้โห โอ้โหเหยียบไปนะครับพี่เหยียบไปนะครับโอ้โห โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับโอ้โหทำไปไหมครับโอ้โห ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ เราให้โมเดลไปสองคนเราออกได้ไหมครับได้ไหมครับได้
เราออกได้ออกได้ออกได้ครับออกได้ครับ
โอเคได้โอเคโอเคน้องเขาไม่ขยับไปไหนแน่นอนตอนนี้ครับ นะครับโอ้โห โมเดลที่เราทดสอบจริงครับ สองคนครับขึ้นไปอยู่ด้านบน
เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า
โอ้โห
สองคนอยู่ด้านบน
น้องชัยมา
นะ
ถือว่าแข็งแรงครับเซฟมาเซฟมาโอเคครับสำหรับ
ถือว่าแข็งแรงนะครับ
EP วันนี้ที่เราทำกันเป็นเรื่องของอะไรครับคุณน้อง
การผูกโมเดล
เป็นหอคอยสี่เสาถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ถึงแม้จะเป็นโมเดลไซส์รองจากโมเดลจริง
ไซส์ลองมา นะครับก็
แต่ก็ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงทดสอบได้จริง
ครับ
วันนี้ Supersamart Channel ครับขอบคุณนะครับน้องเซฟน้องชัยพี่น้องมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมกันซาวก็ด้านบนครับน้องตีกับน้องติมนะครับที่อยู่ด้านบนในการทดสอบนะครับก็พบใหม่ครับนะครับ EP ถัดไปนะครับ
จะเป็นอะไรค่อยว่ากันอีกที
เราเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถ
ครับ
เพราะนั้นเชื่อในเราครับเราสามารถครับพบกันใหม่
เราสามารถ
EP หน้าครับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ
กดติดตามพวกเราด้วย
นะครับผม
นะครับ
แล้วติดพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
โอเค ขาลงน่ากลัวขาขึ้นนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
<laughs>
เดี๋ยว
<laughs>